สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้น 0.16 ดอลลาร์นะคะ ปิดไปที่ 1,125.31 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,118 ถึง 1,129 นะคะ ราคาทองคำก็ลงมาทดสอบ 1,118 อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของสหรัฐออกมาดีกว่าคาดนะคะ ออกมาที่ 3.7% นะคะ แล้วก็มีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ด้วยนะคะ ที่ลดลงไป 6,000 รายนะคะ มาอยู่ที่ 271,000 ราย นี่ก็ดีกว่าคาดเช่นเดียวกันนะคะ แต่ราคาทองคำก็สามารถดีดกลับแล้วก็มาเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,125 ได้ในช่วงปิดตลาดนะคะ โดยมีปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ลงมาทดสอบ 1,118 เป็นครั้งที่ 2 แล้วสามารถดีดกลับได้นะคะ แล้วก็ MACD ก็ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมานะคะ ก็ส่งสัญญาณซื้อ RSI ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เราก็มองว่าแนวโน้มในช่วงนี้น่าจะมีการแกว่ง sideway up นะคะ แนวต้านก็จะมีที่ 1,140 แล้วก็ 1,147 แนวรับ 1,118 แล้วก็ 1,110 นะคะ เราก็ให้ Trading Long นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องราคาน้ำมันดิบที่ปรับขึ้นมา 10% นะคะ มากกว่า 10% ทั้ง Brent แล้วก็ใน SMEX ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการขึ้นวันเดียวที่มากที่สุดในรอบ 6 ปีนะคะ ประเด็นก็เป็นเรื่องของการที่อุปทานลดลงนะคะ บริษัทเชลประกาศว่ามีการส่งออกน้ำมันดิบไนจีเรียที่ลดลงนะคะ แล้วก็ตัวเลข GDP ของสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดด้วยนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยหนุน ส่วนทางด้านเศรษฐกิจจีนนะคะ ก็มีรายงานเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวนะคะ ก็ทำให้คาดว่ายอดขายรถยนต์อาจจะลดลงในจีนนะคะ ส่วนในเศรษฐกิจไทยนะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ประเมินว่าการส่งออกปีนี้นะคะจะหดตัว 4% มากกว่าที่คาดไว้เดิมที่หดตัว 1.7% นะคะ เนื่องจากเศรษฐกิจโลกเนี่ยฟื้นตัวช้านะคะ มีความเปราะบาง ส่วนเดือนกรกฎาคมก็มียอดส่งออกหดตัวลง 3.56% นะคะ มียอดการนำเข้าหดตัวลง 12.73% แล้วก็ทำให้มีการเกินดุล 770 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ในช่วง 7 เดือนแรกของปี ก็มีมูลค่าส่งออกหดตัวลง 4.66% นะคะ มูลค่านำเข้าหดตัวลง 8.64 มีการเกินดุลการค้า 243 ล้านดอลลาร์ สำหรับ ดาวโจนส์เมื่อคืนบวกได้อีก 369 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน NYMEX บวกไป 3.96 ดอลลาร์ ปิดไปที่ 42.56 เบรนท์บวก 4.42 ดอลลาร์ ปิดไปที่ 47.56 เงินบาทอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ ส่วนเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น SPDR ซื้อทองคำ 1.49 ตัน มาดูภาพเทคนิคของเบรนท์กันนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีนะคะ RSI อยู่ในเขต Overbought แต่ว่า MACD เป็นสัญญาณขาขึ้นนะคะ ก็ยังมีโมเมนตัมใน จากการที่ราคาปรับขึ้นมาแรงก็จะช่วยหนุนให้ราคาไปต่อได้นะคะ เราก็ให้ลองนะคะ แนวต้านมีที่ 48.25 แล้วก็ 49.40 แนวรับ 46.2 แล้วก็ 45.4 ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีสัญญาณ MACD เป็นขาขึ้น RSI เข้าใกล้เขต RSI เข้าใกล้เขต Overbought นะคะ แล้วก็ราคาก็อยู่ใกล้แนวต้านแล้วนะคะ เราก็ให้เปิด short แล้วก็ตัดขาดทุนเมื่อราคาผ่าน 96 ส่วนแนวต้านมีที่ 96 แล้วก็ 96.4 แนวรับ 95.4 แล้วก็ 95.0 ส่วน USD Q15 นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทีราคาปรับตัวลงมาเล็กน้อยทั้ง RSI แล้วก็ MACD อ่อนแรงลงมา แต่ราคายังยืนเหนือเส้น Moving Average นะคะ เราก็ให้ลองเมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ 35.7 แล้วก็ 35.8 แนวรับมีที่ 35.5 แล้วก็ 35.35 นะคะ ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะคะ จากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ ส่วน เซ็ต50นะคะ เซ็ต50 ดีดตัวขึ้นเกือบปิด gap ระหว่าง 860 ถึง 890 จุด แต่การเข้าใกล้ระดับ 900 จุด ซึ่งเป็นกรอบบนของ channel ขาลง แล้วก็เป็นช่วง gap ระหว่าง 900 ถึง 920 จุด ก็ให้ระวัง แรงขายอย่างไรก็ตาม หากดัชนีสามารถยืนปิดเหนือ 880 จุด ก็จะเป็นสัญญาณเบื้องต้นของการ bottom out นะคะ โดยต้องดูความต่อเนื่องของแรงซื้อเพื่อดันดัชนีขึ้นไปเหนือ 900 จุดในสัปดาห์หน้า แล้วก็ให้ short เมื่อปรับขึ้นนะคะ แนวต้านมีที่ 900 แล้วก็ 906 แนวรับมีที่ 876 แล้วก็ 869 ประเด็นก็เรื่อง GDP ของสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาด ราคาน้ำมันก็ ดีดตัวขึ้นมาแรงนะคะ อันนี้ก็ช่วยให้ตลาดหุ้นทั่วโลกดีดตัวแรงต่อเนื่องนะคะ แต่ การที่ GDP ออกมาดีขนาดนี้ก็เพิ่มโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยภายในปีนี้นะคะ ก็ให้จับตาดูว่าการปรับขึ้นของตลาดหุ้นในช่วงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่าเป็นแค่การ rebound ส่วน SET 50 ซีรีส์ U15 นะคะ สามารถปิด gap แรกระหว่าง 852 ถึง 876 จุดได้ทั้งหมด ทำให้ MACD และ RSI ยังคงให้สัญญาณบวก แต่ gap ระหว่าง 895 ถึง 907 จุดเป็นแนวต้านสำคัญที่ไม่น่าจะผ่านไปได้โดยง่ายนะคะ เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีเส้นกรอบบนของ Channel ขาลงกดลงมา นอกจากนี้ยังต้องระวังความผันผวนจากการเก็งกำไร ใน SET 50 ซีรีส์ U15 ในช่วงเดือนสุดท้ายก่อนหมดอายุสัญญา เราก็แนะนำให้ปิดทำกำไรสถานะ long เมื่อปรับขึ้น แล้วก็หาจังหวะ short แนวต้านมีที่ 890 แล้วก็ 900 แนวรับ 867 แล้วก็ 856 ส่วน Q House H Q House U15X นะคะ ดีดตัวขึ้นแรง หลังร่วงลงทำ new low โดยการปรับขึ้นพ้นกรอบ Channel ขาลงแต่ติดกรอบรูปสามเหลี่ยมเดิมที่บริเวณ 2.30 บาท ทำให้ไม่มีสัญญาณยืนยันการกลับตัวเป็นขาขึ้นจึงยังคงระวังแรงขายโดยเฉพาะเมื่อ rebound ต่อใกล้ระดับ 2.50 บาท ซึ่งเป็นเส้น Moving Average ถ้ายืนเหนือคำแนะนำนะคะ ถ้ายืนเหนือ 2.30 บาท ไม่ได้ให้ short ถ้ายืนได้ให้รอจังหวะ short เมื่อปรับขึ้น แนวต้านมีที่ 2.45 บาท แล้วก็ 2.50 บาท แนวรับ 2.15 บาท แล้วก็ 2 บาท ส่วน TPI PL U15X นะคะ มีแนวโน้มจะ rebound ขึ้นตามสัญญาณ Bullish Divergence ใน MACD และ RSI หลังจากที่พักตัวมาแล้ว 1 เดือน ซึ่งถ้าหากว่าผ่าน neckline บริเวณ 2.35 บาท ถึง 2.40 บาท จะเป็นสัญญาณ Follow Buy โดยรูปแบบ Inverted Head and Shoulder ด้วยนะคะ เราก็ให้ Follow Long เมื่อผ่าน 2.40 บาท แนวต้านมีที่ 2.38 บาท แล้วก็ 2.50 บาท นะคะ แนวรับ 2.14 บาท แล้วก็ 2.10 บาท สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ